เจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้จะมาชมสวนผักค่ะ ผักกวางตุ้งงามงามของยายผายเนาะค่ะ ผักกวางตุ้งงามคักค่ะ ต้นงามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง งามคักค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ มาชมสวนผักยายผายจ้า มาเก็บผักกันเนาะค่ะ ผักกวางตุ้งงามงามค่ะ เห็นบ่จ้ะ ผักกวางตุ้งงามงามจ้า ยายผายกำลังเก็บผักอยู่เนาะค่ะ เก็บผักกวางตุ้งกันค่ะ มีแต่ดอก มีแต่อันงามๆ เลยค่ะ เพียเพีย โอ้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  โอ้ งามคัก
ดอกบ่ทันได้ออก
แต่สี่ตัวเขาเอาไปต้มจับฉ่าย
ท่านได้เอาไปให้ป้าพลอยลวกจักเทื่อ
คือเอาไป
เออ เดี๋ยวไปให้ลาวนะ
ดอกงาม ต้นงามครับพี่น้อง ชมสวนผักกันค่ะทุกคน ผักกวางตุ้งกำลังเริ่มออกดอกแล้ว แม่ติดอันนั้น เพีย มาชมสวนผักยายผายกันค่ะ อุ๊ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่ อันนี้ ถั่วค่ะ ถั่วมันวายแล้ว ถั่วฝักยาวมันวายแล้ว เดี๋ยวพามาชมทางนี้ ดูทางนี้ต่อเนาะค่ะ นี่ ชมสวนผักค่ะ ดอกงามคักเนาะค่ะ เฮ้ย มีแต่ต้นงามๆ เนาะค่ะ กำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ผักเนาะค่ะ ชมสวนผักกันค่ะทุกคน ชมสวนผักเนี่ยค่ะ ผักกวางตุ้งใบเขียวๆ กำลังเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ลำต้นใหญ่มากจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ
ป้าเห็นลงเฟซว่ามันพอกินแล้ว
ยังไม่ได้กิน นี่ค่ะ
ต้มจับฉ่ายเอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาใส่เนาะนี่นะ เอา
ใส่ตะแกรงรถ
ถ่ายรูป
ตะแกรงรถ เดี๋ยว นี่ค่ะ มาชมทางนี้ก่อน สวนผักยายผาย สวนผักสวยงามมากค่ะ บักถั่วก็วายแล้วเนาะค่ะเนี่ย ห่านบักถั่ว
ไม่มีลูกแล้ว มันวายลูก
เราจะพากินบักถั่วหน่อยๆ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง จะพาชิมค่ะ อร่อยนะเนี่ย ถั่ว อร่อย หวาน ชมสวนผักกันค่ะ เนี่ย ผักกวางตุ้ง โอ้ ตาย <laughs> พี่น้อง ไปตกคันแท
หมายไว้ หมายไว้ หมายไว้
เพียเพีย ตกคันแท
ตกคันแทเด้อบ่แลง ไปตู้มี
นี่ ชมสวนผักกันค่ะ
ไปตู้ที่สยาม ไปตู้ไปเฮ็ดกิน
พระจากกำลังหว่านแล้ว ชมสวนผักกันค่ะ สวนต้นหอมค่ะ เมื่อกี้ตกคันแทจ้า ตกคันแทจ้า เมื่อกี้ฮ้องหักเอา <laughs> นี่ค่ะ อันนี้ต้นหอมเนาะค่ะ หอม มานี่มาดูถั่วค่ะ ถั่วฝักยาวยายผายดกมากค่ะพี่น้อง เบิ่ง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  ถั่วดกมากค่ะ เมื่อกี้มื้อนตกคันแทจ้ะพี่น้อง ถั่วยายผายดกคักค่ะ มาดูค่ะ นี่ ดกคักค่ะ โอ้ย นี่ ยาวยาวค่ะ ถั่วดัดผมก็มีค่ะเนี่ย ถั่วดัดก็มีค่ะ อันนี้ถั่วยาวค่ะ อันนี้ถั่วดัดจ้ะ งององอ ยาวคักเนาะพี่น้อง ป้าผายคือว่าเก็บอันนั้นไปตากแดดป้าผาย มันเหี่ยวแล้ว
ตัวให้มันแห้งคาต้นล่ะ
นี่ค่ะ
เอ้า แห้งแล้วก็เก็บเอา
ปื๊ด ยาวคักพี่น้อง ปื๊ด พี่น้อง มันคือยาวคักยาวแน่แท้ เพีย
แต่ว่าพันธุ์นี้ยังดอกยาวโพด
พันธุ์ยาวคักยาวแน่ค่ะ ตำบักหุ่ง เอาตำบักถั่วสองหน่วยก็อิ่มเนาะค่ะพี่น้อง มันยาวคักโพด เพีย ดกพร้อมค่ะ ปลูก 10 ต้นก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้อง เพีย ถั่วดกคักเบิ่ง ยายผายเขาเจ้าคือดกคักดกแน่แท้ ดกอีหลี
มันเป็นอีหยังคือดกคัก
ดกคักแท้ค่ะพี่น้อง ดกคัก ดกคัก ถั่วค่ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง พุ่น แต่คนปลูกสันๆ เองพี่น้อง เบิ่ง ถั่ว ปื๊ด พี่น้อง เบิ่ง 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 ปื๊ด ยาวคัก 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 ยาวแน่เนาะค่ะ นี่ เบิ่ง ถั่วฝักยาว ยาว สมชื่อเลยเนาะค่ะพี่น้อง ถั่วฝักยาว ยาวมากค่ะ นี่ ผักอีตู่ค่ะ เอาไปใส่แกง ใส่โป๊ะ ใส่แกงเนาะค่ะ ใส่หมกเนาะค่ะ ผักอีตู่กำลังวายแล้ว เนี่ย ผักอีตู่กำลังวายแล้วค่ะ กวางตุ้งของยายผาย เนี่ย กวางตุ้งค่ะ ยายผายคัน นี่บึงบัวค่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่งบึงบัวค่ะ ชมผักเสร็จแล้วมาเบิ่งบึงบัวเยอะมาก เนี่ย บึงบัวค่ะ เห็นบ่ค่ะ นี่บึงบัว มีแต่บัวทั้งนั้นเลยค่ะ บัวที่เขาเก็บเม็ดไปกินเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย บึงบัวที่เขาเก็บเม็ดไปกินกันค่ะเนี่ย เห็นบ่จ้ะ บึงบักใหญ่เลย พวกปลาใส่น้ำนี่บ่เนี่ย น้ำประปานะ
บ่ บ่ ประปา
นี่บึงบัวจ้า ต้นกล้วยก็มีค่ะ กล้วยยายผายกำลังสิแก่แล้วค่ะ นี่ ข่าก็งามเนาะค่ะ นี่กวางตุ้งค่ะ กวางตุ้งยายผายเต็มเลย ว่าป้าผายคันขา กวางตุ้งค่ะ สวย ฮะ บ่ บ่ นี่ค่ะ ผักชีจีนก็มีค่ะ บ่ ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวก็มีจ้าทุกคน เห็นไหม
ว่าท่านไหนบ้านผักชีลาวอยู่นี่
นี่เด้ มันขึ้นแล้วเด้ สามต้น <laughs> ผักชีลาวก็มีค่ะ หญ้าแพรกก็มีค่ะ บักพริกก็มีพี่น้อง ใบกระเพราก็มีจ้าทุกคน อันนี้ห่านบักถั่วไว้แล้วค่ะ จักหน่อยยายผายก็ปลูกอีกค่ะ ยายผายปลูก พ่อใหญ่เหลาเป็นคนรดค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ทางนี้ค่ะ ผักกวางตุ้งค่ะ คนปลูกสวยค่ะ คนรดต้องรด <laughs> คนปลูกมันค่ะ คนรดต้องขยันด้วยค่ะทุกคน เนี่ยกวางตุ้งต้นใหญ่มากค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ เปิดเอาไปต้มจับฉ่ายเนาะค่ะ ค่อยแซ่บค่ะพี่น้อง ต้มจับฉ่าย ต้นลำต้นเมื่อยต้นอันนี้ค่ะ ลำต้นใหญ่มากค่ะพี่น้องเบิ่ง ต้นใหญ่คักใหญ่แน่เนาะพี่น้อง ปื๊ด เป็นตากินแซ่บ ผัดกะแซ่บเนาะค่ะ กวางตุ้งผัดกะแซ่บ ลวกกินกับป่นก็อร่อยจ้าทุกคน นี่ค่ะ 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 มาเบิ่งกันจ้าทุกคน อันนี้หักออกแล้วเนาะค่ะ มันกำลังแตกออกมาอีก อันนี้ยิ่งแซ่บค่ะ มันแตกออกมาใหม่เนาะค่ะ แฮ่งแซ่บจ้าพี่น้อง กินได้ตลอดเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่มาเบิ่งค่ะทุกคน สวยงามมากค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พามาชมแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันหลังจะมาชมสวนใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย